นกตีทองอยู่ในสโคปครับ
ตัวที่สามแล้ว
ตัวนี้อยู่ในร่ม ไม่ย้อนแสงสีสวย ลองมาดูในสโคปก่อนแล้วจะได้รู้ว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนนะครับ
นกตีทองเป็นนกขนาดเล็กที่สุดในนกตระกูลเดียวกัน นั่นก็คือตระกูลนกพรดกค่ะ ความยาวจากปลายปากจรดปลายหางประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด เซนติเมตรเท่านั้นค่ะ ตัวป้อมป้อมคอสั้นๆ หัวโตๆ ดูเผินๆ บางทีก็เหมือนนกที่ไม่มีคอค่ะ เจ้านกตีทองชอบอยู่บนต้นไม้นะคะ เป็นนกที่พลางตัวเก่งมากๆ ก็เจ้าขนสีเขียวๆเกือบทั้งตัวอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะทำให้กลมกลืนไปกับใบไม้ เราก็เลยหากันไม่ค่อยจะเจอนั่นเอง รังของนกตีทองเป็นผลงานการสร้างที่ทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียมาช่วยกันนะคะ โดยมันจะเลือกกิ่งของต้นไม้ที่ตายแล้ว ถ้าเป็นต้นไม้ที่ยังไม่ตายก็จะเลือกกิ่งที่ผุๆ แล้วก็ช่วยกันเจาะเจาะเจาะให้เป็นโพรงกลมๆ ความกว้างประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร ซึ่งก็พอดีกับขนาดตัวของมันนั่นแหละค่ะ สังเกตดีๆนะคะ เราจะเจอโพรงหรือรังของนกตีทอง บริเวณด้านใต้ของกิ่งที่ทอดยาวตามแนวนอนขนานกับพื้นดินค่ะ สาเหตุที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าช่วงที่เจ้านกตีทองจะผสมพันธุ์ คือตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม ซึ่งจะเป็นฤดูร้อนต่อฤดูฝน โพรงหรือรังที่อยู่ใต้กิ่งแบบนั้น ฝนก็จะไม่สาด กิ่งไม้ช่วยเป็นกำบังไว้นั่นเองค่ะ